ผลมวยโลก นาโอยะ อิโนอุเอะ เอาชนะน็อกเยจุนคิมในยกที่ 4 ป้องกันแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียว ในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทเอาไว้ได้ โดยรูปเกมการชก เริ่มเกมในยกแรก นาโอยะ อิโนอุเอะ พยายามต้อนคิมเข้ามุม แต่ยังไม่มีหมัดที่โดนจังๆ ยกที่ 2 นาโอยะยังคงเดินต้อนเยจุนคิมเข้ามุม โดยมีหมัดแยบเข้าหน้า แต่ยังไม่โดนจังๆ ยกที่ 3 นาโอยะยังคงเดินหน้าเข้าใส่คิม เยจุนคิมมีหมัดโต้อยู่บ้าง แต่นาโอยะก็ไม่เกรง เดินต้อนเข้ามุมต่อ และมียิงหมัดเข้าลำตัวอยู่หลายๆ ครั้ง เข้ายกที่ 4 นาโอยะก็ยังเดินต้อนผู้ท้าชิงเข้ามุม จนเหลือเวลา 45 วินาที เยจุนคิมก็โดนหมัด 1-2 เข้าอย่างจังร่วงลงไป กรรมการนับถึง 10 ยุติการชกไปทำให้ทางนาโอยะ อิโนอุเอะป้องกันแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทเอาไว้ได้สำเร็จนั่นเอง